สวัสดีครับพบกับผมมีนเนี่ยนนะครับวันนี้นะครับอยู่ในหัวข้อนะครับเล่น Bring Me The Horizon ยังไงให้เป็น Bring Me The Horizon จริงๆนะครับก่อนหน้านี้เคยทำคอนเทนต์นี้มาหลายวงแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าเพื่อนๆชอบนะครับวันนี้ก็เลยเอาวงโปรดของผมอีกวงหนึ่งนะครับมาแนะนำวิธีการเล่นกันนะครับผมแบ่งวิธีการเล่นของวงนี้ออกเป็น 3 วิธีหลักๆนะครับที่เราเจอในเพลงโดยเฉพาะเพลงใหม่ๆนะครับวิธีแรกนะครับวิธีการเล่นแบบแรกนะก็คือ Basic Rhythm ที่ใช้ประจำแน่นอนนะครับใช้สายบนเป็นหลักนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเพลง Happy Song แล้วกันนะครับก็คือปกตินะครับเวลาเราเล่น rhythm ปกติเราจะติดเล่น power chord ถูกไหมครับคนที่เล่นสายนี้เนาะเราจะเล่น power chord ได้กันอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น แต่ของวงนี้นะครับวิธีการเล่นของเขาตอนนี้มันจะเป็นการเล่นสายเดียวรวมถึง modern metal ยุคใหม่ๆด้วยหลายวงก็จะเล่นเป็นสายเดียวซะเยอะก็คือเน้นไปที่สาย6นะครับอย่างเช่นของเพลง Happy Song นะครับ พอเข้าท่อนกลองแล้วนะครับก็คือจะเป็น riff ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับจะมี fret นี้นะครับ fret ที่6 6 สายเปิดสายเปิดสายเปิด3ครั้ง ตรงนี้จะเป็น hammer on นะครับ fret 10 fret 12แล้วก็สายเปิดอีก3ครั้ง แล้วก็คั่นด้วย fret 3แล้วก็เหมือนเดิม ตรงนี้เป็น hammer on นะครับ3มา5แล้วก็ย้ำให้2ครั้งมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวิธีการ จำโน้ตนะครับหรือวิธีการกดอาจจะไม่ยากอะไรนะครับแต่บางคนอาจจะพลาดที่เล่นแล้วมันฟังสำเนียงมันไม่ใช่นิดนึงนะครับก็คือ มือขวานะครับมือขวาเวลาเราเล่น riff แบบนี้เราควรจะดีดให้มันค่อนข้างที่จะกระแทก fret นิดนึงนะครับเพื่อได้ความแบบได้ sound ที่มันดังดองๆอ่ะคือมันจะมีความแบบกระพือกระพือของสายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นควรดีดให้แรงนะครับมันจะไม่ใช่การแบบว่า มันจะไม่ใช่การกระดิกนะครับเพราะงั้นมันจะต้องค่อนข้างที่จะดีดเต็มแรงประมาณนึงนะครับ นอกจากนั้นก็คือการเอียง pick นะครับเอียง pick ให้มันได้องศาในแบบที่เฉียดนะครับมันจะได้ดีดแรงนะครับแล้วก็บล็อกสายอื่นให้ดีนะครับ ดีดให้มันปัดไปด้านข้างครับ แบบนี้นะครับสังเกตว่าจะไม่มีเสียงโดนสายอื่นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับลองซ้อมจากการดีดนิ่งๆก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ค่อย ลองมาฝึกกับ riff เพลงนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ คือยังอยู่ใน Basic Rhythm อยู่นะยกตัวอย่างในเพลงนี้แล้วกันคือเพลง The House of Wolves นะครับ คือ riff มันจะเป็น ลืมบอกไปนะครับว่า drop C นะครับ แต่ของ Bring Me The Horizon ที่เขาเล่นจริงๆ จะเป็น drop C Standard นะครับ แต่วันนี้ผมยกตัวอย่างในการ drop C Open นะครับ เพราะว่าคิดว่าคนน่าจะตั้งสายแบบนี้กันง่ายกว่านะครับ จริงๆ น่าจะ drop C Standard นะครับ ก็คือหมายถึงว่า drop C แล้วข้างบนสายล่างคือกด E แล้วมันจะเป็น C แต่ตอนนี้ผมจะดีดเป็น Open คือแบบ Open เราเป็น C นะครับ วิธีการเล่นนะครับ อย่างเพลงThe House of Wolves นะครับ เราควรจะฝึก Rhythm Basic แบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือ นะครับ ก็คือสายเปิดนี่แหละอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนแรกเป็นดีดปล่อย แล้วก็อุดปล่อย แล้วก็อุดปล่อยปล่อย มันก็จะสลับเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ยังต้องใช้วิธีการดีดแบบเดิมคือดีดให้มันค่อนข้างที่จะเด้งตีเฟรตนะครับ ส่วนตอนอุดเราก็ต้องอุดให้มัน ชัดเจนนะครับ อัลบั้มที่ใช้เทคนิคนี้ชัดเจนมากๆ คือ Sempiternal นะครับ ตั้งแต่ขึ้นเพลงอย่าง Shadow Moses นะครับ คือที่ขึ้นเป็น หรือเพลง Antivis นะครับ อันนั้นจะชัดเจนมากๆนะครับ พอเราฝึกอันนี้จนคล่องปุ๊บนะครับ ก็ค่อยมาเล่นบวกคอร์ดเข้าไปนะครับ อย่างของเพลงก็จะมี E flat C แล้วก็ D นะครับ ตรงนี้จะมีคอร์ด power chord นะครับ เป็น บอกเป็นเฟรตแล้วกันนะครับ บอกเป็นคอร์ดเดี๋ยวจะยาก 1 3 4 นะครับ อีกอันนึงจะเป็นผมจะทาบตรงเฟรตที่2นะครับ สาย 3 กับ 4 แล้วก็กลับมาเฟรต4เฟรต1ใช้ได้หมดนะครับกับทุกเพลงนะครับ หรือ Shadow Moses ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือเพลงSleepwalking พยายามดีดให้มันได้ sound อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับโอเคไปดูวิธีการเล่นวิธีที่2นะครับวิธีการเล่นวิธีที่2นะครับคือการเล่นแบบ ambient นะครับที่เป็นคู่3นะครับยกตัวอย่างเราจะได้ยินชัดๆแล้วเราติดหูก็คืออย่างเพลง เล่นแบบนี้นะครับ วิธีการเล่นแบบนี้นะครับคือการเล่นคู่3นะครับก็คือโน้ตเบสนะครับอย่างตอนขึ้นโน้ตเบสจะเป็น A นะครับคู่3หมายถึงตัวนี้นะครับที่เราเล่นนะครับ ตัวนี้มันคือโน้ต C นะครับก็คือ A B C มันหมายถึง C เป็นคู่3ของ A ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เราต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่อง major กับ minor นะครับเพราะว่าไม่งั้นเวลาเราเล่น เปลี่ยนคอร์ดไปอ่ะแล้วเราไม่เปลี่ยนตามว่าเป็น major หรือเป็น minor มันจะเพี้ยนนะครับอย่างเช่น อย่างนี้คือจะเพี้ยนทันทีนะครับอย่างคอร์ดแรกเป็น minor นะครับเพราะงั้นใช้คู่3ที่เป็น minor นะครับก็คือ C ต่อไปเป็น G นะครับคู่3ของ G ที่เป็น major นะครับก็คือตัว B นะครับถ้าเกิดเราใช้เป็น B flat มันจะกลายเป็น minor ทันทีนะครับ หรือถ้าเกิดใครจำง่ายๆก็คือถ้าเกิดเป็นห่างนะครับมีเว้น1ช่องกลางอันนั้นคือคู่3 minor นะครับ ถ้าเกิดเป็นติดกันอย่างเงี้ยจะเป็นคู่3 major นะครับ นอกนั้นก็คือลงสายล่างอีกนะครับอาจจะมีใช้เป็นคู่อื่นบ้างอย่างเช่น นะครับอันนี้จะมีสังเกตว่ามีการใช้คู่อื่นละนะครับตรงนี้ใช้เป็น โน้ต D นะครับ ก็คือ G แล้วก็ D G A B C D ใช้เป็นคู่5ละนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็คือ F นะครับแล้วก็ใช้เป็น โน้ต G นะครับ F ใช้เป็นโน้ต G นะครับก็คือเป็นคู่2นั่นเองนะครับ ก็นอกจากนั้นนะครับเวลาตั้ง sound อันนี้ควรจะตั้งให้เป็น clean นะครับแล้วก็ใช้เสียง reverb ที่เป็นshimmer นะครับ จะได้ความแบบ ambient ล่องลอยแบบนั้นแบบใกล้ๆในเพลงนะครับถ้าไม่ shimmer ก็คือ cavernous นะครับจะมีชื่อนี้ใน Line 6 Mooer นะครับ Mooer จะเขียนเป็น cave นะครับหรือ CAVE นะครับหรือว่าในพวก Fractal Audio นะครับก็จะเขียนประมาณนี้เป็น cave นะครับ ก็จะได้ sound ประมาณนี้เหมือนกันตรงนี้สำคัญมากนะครับถ้าเกิดใช้ reverb ที่มันเสียงสั้นไปมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นแบบนี้เท่าไหร่นะครับเพราะงั้นใช้พวกเนี้ยจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือตั้งเสียงแบบเดิมเลยแต่ว่าใช้เป็น picking นะครับนี่คือวิธีการที่3นะครับคือการเล่น picking แบบ ambient นะครับคือยกตัวอย่างอย่างเช่นเพลง Drown นะครับที่จะมี lick นี้ นะครับจะมี lick นี้นะครับที่ติดหูนะครับแล้วก็จำได้ดีหรือว่าอย่างเพลง Follow You นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมว่าทุกคนอาจจะเล่นได้แหละ แต่ว่ามาแนะนำวิธีการตั้ง sound เท่านั้นเองนะครับ ก็คือจริงๆมันไม่มีอะไร ตรงนี้มันไม่ยากนะครับ แค่ตั้ง sound ที่มันใช้เป็น shimmer นะครับแล้วมันจะได้กลิ่นแบบนั้นนะครับมากที่สุด อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครที่ชอบวงนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับ 3 วิธีการเล่นหลักๆนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ